รองจงคุณสากลช่วย
และทางด้านมุมน้ำเงินนะคะลูกหลานจากช่องเม็กอุบลราชธานี เสียงปรบมือต้อนรับเก่งกอสกุลแก้ว
เป็นผู้ใหญ่ใจดีครับท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรคุณขอบพระคุณคุณธนัทพงศ์วงศ์มุลาลี
ทางฝั่งแดงนี่ก็คือยอดซุปเปอร์ ศูนย์มวยไทยโนนม่วงนะครับเด็กชายเจติพัฒน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นลูกหลานจากโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมี นายปฐมพงศ์ บิดาบรรดานะครับแล้วก็มี เมืองมนพันไม้เป็นหัวหน้าคณะ ซุปเปอร์เปียกสิทธิปิติเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนซ้อมอยู่ที่ค่ายศูนย์มวยไทยโนนม่วงบ้านโนนม่วงนะครับก็สถิตินี่แพ้พันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็มาชนะเพชรภาคภูมิสิทธิพนันเชิงล่าสุดชนะคะแนนคนสร้างงานเล็กทรงโสภาขนส่งครับ
ค่ะนั่นคือทางด้านมุมแดงนะคะทางด้านมุมน้ำเงินค่ะชื่อนักมวยก็เก่งกอสกุลแก้วนะคะภูมิลำทองเม็กอุบลราชธานีคุณพ่อเกียงศักดิ์คุณแม่ดาวรแก้วเนตรหัวหน้าคณะผู้จัดการศักดิ์แก้วเนตรนะคะชกมา17ครั้งชนะ12แพ้5 3ฟอร์มล่าสุดนะคะของเก่ง แพ้ทับหน้าสิทธิ์ครูเพียรชนะตาตาเล็กสิทธิ์หมด10แล้วก็ชนะโพไซเล็กสอแสงพนานี่คือ3ฟอร์มของเจ้า เก่งกอสกุลแก้วมุมน้ำเงินนะคะมีทุนการศึกษาไปกับค่าน้ำมันรถ 1,000 บาทค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่พร้อมให้โอกาสนะพี่อ้นถือว่า ผู้กองเรานี่ส่งเสริม น้องๆเยาวชนต้นกล้ามวยไทยครับ
ผมขอบคุณเสี่ยน้องเพชรยินดีครับเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี ที่ให้ความไว้วางใจร้อยตำรวจเอกวิทยายศวรหรือว่าผู้กองรันสารคามนะครับจัดศึกมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีอีสาน ไฟ3แล้วนะครับท่านผู้ชมครับโดยสมาคมมวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้มีผลสองครับมีครั้งที่หนึ่งแล้วศึกมวยรอบเพชรยินดีอีสานครั้งที่หนึ่งและต้องมีครั้งที่สองแน่นอน
โอ้ยมี 5 ยกครับ2
แต่ว่า
นาทีพัก2 นาที
ก็
ก็เป็น
มวยเข้ามาถือว่าวันนี้มาเริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆ
แดงนี่ยอดซุปเปอร์น้ำเงินนี่เก่งครับ
วันนี้เรามาเป็นรองนะครับ
พีเคแสนชัยนี่โด่งดังระดับประเทศไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
การที่เจอมาไม่ว่าผลจะแพ้ชนะแต่ว่าเราได้เห็นแล้วว่าพัฒนาการของเด็กพวกนี้นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆครับแดงมวยซ้ายจากขอนแก่นน้ำเงินมวยขวาจากอุบลราชธานี
ทุนการศึกษา 1,000 นะคะคู่ต่อไปให้เป็นแสนเก่งกับขวัญเพชรนะคะคู่4คู่5ถึงจะเป็นกำไรเพชรกับแสนเก่ง
ครับ
วันนี้รู้สึกว่ามีเก่งๆกันเยอะ
สองแสนเก่งนะ
ใช่ค่ะ
แสนเก่งแสนกล้าและอีกหลายแสนครับ
ครับ
ดูรูปร่างช่วงชกนี่ได้ลอยครับมุมน้ำเงินนี่จากช่องเม็กอุบลครับ ก็ถือว่าแถวแถวลาวใต้ นี่น้ำเงินแดงนี่ก็ขอนแก่นครับ
ต้องดูกันยาวๆอ่ะ
เล็กเล็กกว่าหน่อยนึงอ้าว
ครับหนังชีวิตแน่นอนฮะเพราะว่า ลักษณะแบบนี้ เป็นมวยทรงนี้ก็คือมวยเข่าครับอาวุธแข้งนำครับแล้วก็ล็อก
เมื่อวันนี้ทาง ถือว่า เจ้าพ่อฟอร์มมวยครับอาจารย์กอบหทัยราชนี่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะครับในการประชาสัมพันธ์ ศึกมวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีสารไทยที่ติดตามทางแฟนเพจอาจารย์กอบนะครับก็
ครับ
นะมีทัศนะมีข้อมูลโอ้เยอะเลย
ครับ วันนี้พี่กอบหทัยราช ถือว่าเป็นคัมภีร์มวยไทยเบอร์หนึ่งของมวยไทยครับ ที่ ต้องบอกได้เลยครับว่าขนาดหัวหน้าค่ายนะยังไม่รู้ประวัติตัวเองเท่าพี่กอบเลยบอกตรงๆ
อาจารย์อั๋นครับอาจารย์อั๋นของเจียมครับที่ประชาสัมพันธ์หน่อยครับอาจารย์อั๋นครับด่วนเลย
แม้กระ ทั่งพวกเราทีมผู้บรรยายฮะ ข้อมูลหลายๆอย่างครับเราได้มาจากพี่กอบหทัยราช แต่ถือว่าเป็นคัมภีร์มวยไทยตัวจริงเสียงจริงนะ ครับคุณต้อมฮะคุณต้อมบัวขาว
มาดู หมดยกพอดีครับ
ยังไม่เกิดอะไร
รอสักครู่ทีมงาน มวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีสารโดยสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือรองเฉียงเหนือหรือรองจุ๋งอีกตำแหน่งหนึ่ง รองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานพร้อม
กับแสนเก่งนะคะ
ครับ
กับไรเพชรก็เป็นแสนเก่งกับขวัญเพชรค่ะโอเคตามนั้นเหมือนเดิม
ยกสองครับ คู่สาม ยอดซุปเปอร์ศูนย์กีฬาศูนย์โนนม่วง ศูนย์มวยไทยโนนม่วงครับกับเก่งกอสกุลแก้ว แดงจากขอนแก่นครับส่วนน้ำเงินมาจากอุบลราชธานี
ขอบคุณทีมงานบุญหลายพร้อมผมด้วยครับโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยแล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ
ยกสองครับแดงมาดูว่าทาง ลูกหลานจากขอนแก่นครับ นี่ ยอดซุปเปอร์ เล็กเล็กแต่ว่าประเภทเล็กห้าว น้ำเงินสูงยาว
โดนกรรมการเตือนทีเดียวเนี่ยปรีเข้าเลยครับ ก็แจ้งแล้วกันนะฮะนักมวยทุกคู่ถ้าชกที่นี่ไม่มีติดชึ่งเลยครับ ไม่มีรอ1 2 3 4 5เนี่ยไม่ต้องรอครับ
จัดเลยครับ
ครับจัดไปเลยครับไม่ถูกใจแฟนมวย โดยเฉพาะมวยรอบครับมีคู่ดูเดือดของมวยรอบรางวัล 10,000 บาท ใครยก5ออกมาเต้นนี่ถือว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการ ใช้สิทธิ์ของคู่มวยดุเดือดโอ้โหสับซ้ายหน้าขาเหยี่ยวดำ
นี่ นี่ครับ จ้องแล้ว จ้องแล้วครับยอดซุปเปอร์ครับเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับ ตัวเล็กต้องพยายามโหลดให้เตี้ยครับแผนงานของยอดซุปเปอร์
รู้ทันแล้วครับเก่งยกบังแล้วครับ มาศอกขวาที่โดนแข้งขวาคืน ซ้ายพับนอกครับ ไม่ได้เดี๋ยว ยังครับยอดซุปเปอร์มีสับหน้าขาไปเรื่อยๆก่อนครับลงล่างก่อนล่างอีกทีขวาขึ้นบน ซ้ายจับแล้วเสียบ ยังแข็งแรง ท้ายโดนตัดทิ้งลงไปจนได้
ยกที่2ครับ ยกที่2ครับ
นักมวยฝั่งแดงคือยอดซุปเปอร์ดาวรุ่งลงมาสารคามวันนี้
บนเวทีขณะนี้หน้าที่ของยอดซุปเปอร์ศูนย์มวยไทยโนนม่วงแดงน้ำเงินไปกับที่ 1,000 บาท
ย้ำคู่ที่5ยกนะครับ
ครับผม
แฟนหมัดแฟนมวยที่เดินทางเข้ามา บริเวณค่ายมวยดับรันสารคามนะครับถือว่านัดนี้นี่ สุดยอดนะครับ ในช่วงแรกๆเราให้ ชมต้นกล้ามวยไทยกันก่อนครับ
ซึ่งในนิดหนึ่งครับเดี๋ยวดำ ผมอยากจะเห็นเหมือนไฟที่แล้วครับ คือไฟต่อไปครับไม่ใช่ไฟนี้ นักมวยที่ชกทุกคู่ได้เตรียมฟันยางมาให้พร้อมเรียบร้อยนะเพราะว่าต่อไปเราจะ ทีมงานของสมาคมมวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย จะสนับสนุนนะจะพยายามฝึกให้เด็กได้สวมฟันยาง เพราะว่าเมื่อไปชกกรุงเทพไม่เสียเปรียบนะคุณเดียวดำ ส่วนใหญ่ไปเจอเด็กใต้จะเสียเปรียบตลอดเลยครับ ถามพี่กอบทราบครับถามหอยหวานโคราชทราบถามอาจารย์เทพกรทราบเลย ว่าคนเหล่านี้เวลาไปชกภาคใต้เมื่อไหร่เขาใส่พันยางทุกคู่ถ้าภาคอีสานไปไม่ใส่พันยางนี่องค์ไม่ได้นะฮะ
ต้องทำระบบหายใจไว้ก่อน
ต้องทำระบบหายใจตั้งแต่ตอนนี้ครับแจ้งหัวหน้าค่ายนะครับหัวหน้าค่ายทุกค่ายครับมวยต่อไปนะฮะ
ยกที่3นะครับ ยอดซุปเปอร์แดงน้ำเงินนี่ทางด้านของเก่งครับ เก่งสมชื่อหรือเปล่านี่ต้องดูนะ ขอนแก่นแดงน้ำเงินนี่จากอุบลราชธานีครับ นี่โดนถีบครับซ้ายครับโอ้นี่ เก่งครับแหมพอขยับมานี่แกถีบซ้ายเลยครับได้เปรียบช่วงชกครับทางฝั่งมุมน้ำเงินครับ
เป็นมวยฝีมือครับ กว่าจะเข้ากันได้นี่ต้องใช้เวลาหน่อยครับ ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำเลยครับจังหวะยัง 50-50 อยู่
ยกที่3ครับ
เห็นได้ชัดเลยครับว่ายิ่งชกนี่เก่ง กอสกุลแก้วนี่พองลมขึ้นมา ดูสูงกว่าดูปึ๊กขึ้นนะครับ
ก็ดูได้เปรียบช่วงว่างั้นเถอะ
ได้เปรียบช่วงแล้วดูความหนาด้วยครับ ยอดซุปเปอร์ มวยซ้าย ผ่านทางยากครับจับทางยากด้วยแต่ว่าจะเข้าทางถึงเข้าหรือไม่ ยังครับยังไม่ได้เสียวพอ
เดี๋ยว 4-5 เรามาตามกันนะคะ3ยกผ่านไปสำหรับยอดซุปเปอร์กับเก่ง คู่ต่อไปกำไรเพชรกับแสนเก่ง ก็ไปรอนะคะคู่5ก็แสนเก่งกับขวัญเพชร หลังจากนั้นก็คงจะ ทีมงานผู้ไล่เลียงคู่มวยก็มาแจ้งด้วยกันแล้วกันนะคะว่าความพร้อมจะอยู่ที่คู่ไหนต่อนะคะนี่คือสีขอดอกไม้ไฟไมอามี่คอนโดบางโปแล้ววันนี้ตามนะคะ ว่า3ท่านที่เหลือคือใครอ้าวยกที่4บนเวทีตามต่อค่ะ
ดูยกสี่แดงยอดซุปเปอร์เก่งน้ำเงินครับ คู่นี้ไปกลับที่ 1,000 บาทครับรางวัลทุนการศึกษา
สำคัญนะครับต้องทำนะฮะต้องออกอาวุธนะครับมวยคู่นี้ ดูใจกันมาถึง3ยก ยังไม่กล้าเข้าครับยังมีจุดเกรงใจกันอยู่
อาจารย์อนุ ชาเสาลีนี่ครับหนึ่งในกรรมการวรชิตแช่มชื่นนะครับ ทำหน้าที่ตลอดนะครับ มวยรอบดาวรุ่งเพชรยินดีอีสานนะครับ ยกที่สี่ครับ วันนี้ถือว่าแผนของทั้งคู่นี่ ยังเกร็งๆนะพี่อ้นนะยังดูยังเกร็ง
ยังเหมือนกันนะครับคือเกรงทั้งคู่เลยครับเพราะว่าจังหวะจะเข้าทำนี่กลัวพลาดนะครับ ไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินเต็ม steam เอาละครับเข่ามาได้ฮะเก่งมาแล้วครับเริ่มเข่าตีไป 3-4 เม็ดแล้วครับอ้าว จะมีอะไรให้สร้างความมั่นใจหรือเปล่าครับ
สีสันเริ่มมาแล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นี่มันอยู่ที่หัวใจครับมวยไทย ยุค 5G นี่
ซ้ายมาโดนขวาโต้ทันที
ใจต้องมาก่อนนะมวยไทยใจต้องมาก่อนครับ
คุณเหี่ยวดำนะคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับแดงซ้ายครับจากขอนแก่นน้ำเงินขวาจากอุบลนี่ใครออกก่อนได้เปรียบครับ เขี่ยหน้าไว้ ห่างไปนิดนึงลูกใกล้ๆขยับเข้าใกล้ๆอยากจะได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือครับ ต้องเข้าไปใกล้แม่เสือครับ เอายังไงเอายังไงเอายังไงยังห่างอยู่ครับ แม่ยอดซุปเปอร์สายตาดีมาก
พยายามที่จะออกแข้งมากขึ้นแล้วครับทาง มุมน้ำเงินไอ้เจ้าเก่ง
สุดท้าย ผู้สนับสนุนครับดีเจจอย มีใครบ้างเอ่ย
วันนี้ก็ เยอะนะคะสำหรับผู้ให้การสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นมวยหูนะคะ เดินทางมาด้วยตัวเอง มวยหู
น้อยอุดรนะครับหรือว่าผู้ชมกิจขยัน
ครับผม
เสียเออยู่บอร์ดบริหารของสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ที่5ยกสุดท้ายนะคะยอดซุปเปอร์แดงเก่งน้ำเงิน
ยกสุดท้ายครับยอดซุปเปอร์ศูนย์ มวยไทยโนนม่วงแดงครับจากขอนแก่นครับซ้ายส่วนน้ำเงินเก่งพอสกุลแก้วขวาจากอุบลราชธานี ไม่มียกหน้านะครับจบที่ยกนี้ ดูว่าใครออกอาวุธได้เนียนกว่าเท่านั้นครับ จังหวะที่ชิงกันออกเนี่ยต้องดูว่าใครเข้าเป้า ใครออกได้ดีต่อเนื่องครับ เพราะว่าคู่นี้ไม่มีลูกปั้มฟัดให้เห็นครับเป็นมวยจังหวะฝีมือ
ยกสุดท้ายครับ ซ้ายของยอดซุปเปอร์ครับ
ซ้ายนี่ซ้ายออกดีนะครับยอดซุปเปอร์ แต่ว่าความเถี่ยจะลดน้อยถอยลงไปหน่อย สับซ้ายเข้าอีกแล้ว โอ้ยโยนศอก มันต้องมีอ่ะมันต้องมีทีๆกว่านี้นะครับ ขยับแล้วครับเก่งโดนซ้ายแล้วซ้ายสกัดซ้ายแลกขวาซ้ายแลกซ้ายครับ เก่งขยับบ้างนะครับตอนนี้รับต่อยโอ้ซ้ายคืนด้วยซ้าย สับศอก เข่าซ้ายเอา มาออกรถออกชาติตอนปลายยกนี่แหละฮะ
และให้ยอดซุปเปอร์ครับ เกงในน้ำเงินครับในยกสุดท้ายครับ
ดูวัดกันถึงนาทีสุดท้ายเลยคุณเดียวดำ เขี่ยแล้วครับเก่งเขี่ยเอาไหม แข้งขวาขึ้นด้วยซ้ายเข่าซ้ายตีเข่าขวาอ้าวยังได้ลุ้นกันต่อ อ้าวแล้วครับต้องไปดูที่คะแนนครับท่านผู้ชมฮะ อนาคตไปได้อีกไกลครับไปได้
นะครับขออนุญาตครับคุณธนพงษ์วงศ์มุลาลีครับเตรียมไว้มอบรางวัลให้กับมวยคนนี้ครับ
ไปที่มุมแดงเลยครับยอดซุปเปอร์ศูนย์มวยไทยโนนม่วงนะครับ
เลขานุการ